นี่จ้ะ เขียดน้อยค้างออดนะเห็นไหมจ๊ะ พ่อจ๋าแม่จ๋ายายพินพาเพื่อนๆมา ส่องบอนยามค่ำคืนจ้ะ ขณะนี้เป็นเวลาสองทุ่มแล้วมั้งเนี่ย น่าจะถึงสองทุ่มแล้ว ถามว่าสุขใจไหมสุขใจอะ ทำไมยายพินมาเดินกลางคืน มาดูอะไรในกลางคืนเนี่ยรวยแหละดูออกเห็นไหมยายพินติดหลอดไฟละ สมัยก่อนยังไม่มีไฟนะยายพินมาทำมืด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 ใช่ไหมถามว่า ทำไมยายพินถึงไอ้นี่มาทำงานตอนมืดมืดยายพินว่าตอนมืดมืดอ่ะ หลังจากที่ว่าอากาศร้อนมาทั้งวันแล้วนะ อากาศร้อนทั้งวันน่ะช่วงสามโมงสี่โมงเย็นเนี่ยอากาศยังร้อนแล้วอุอยู่ถ้าเราลดน้ำตอนนั้นน่ะ ถ้าเราลดน้ำตอนช่วงนั้นน่ะ ยายพินว่าดินมันร้อนไงดินมันร้อนแล้ว น้ำมันก็จะร้อนไม่ใช่น้ำมันจะร้อนพอเราลดไปในดินแล้วยายพินว่าไอดินน่ะมันจะขึ้น ทำให้ต้นไม้ไม่งามจ้ะ เนี่ยดูเพชรพันล้านเนี่ยเห็นไหม อุ้ยอุ้ยอุ้ยล่วงเลยยายพินแกทำอะไรอีกแล้วเนี่ยแกเนี่ยแกนี่มันดื้อจริงๆนะยายพิน เนี่ย ยายพินว่าการรดน้ำต้นไม้ตอนมืดๆเนี่ยมันจะทำให้ต้นไม้แบบสดชื่นจ้ะ นี่หลานยายพินเปิดน้ำเล่นอีกแล้วเนี่ย เขาอาบน้ำกันตอนมืดๆก๊อกนี้มันอยู่สูงกว่าเขาไงก็เลยทำให้น้ำไม่แรงเนาะ ต้องน้ำแรงๆอะยายพินก็จะ ไอ้นี่ไง ยายพินก็จะเปิดตอนมืดๆอะเปิดแบบฉีดให้เป็นฝอยๆฝอยๆนะ นี่เพื่อนๆเชื่อยังล่ะ แบบเป็นนี้เป็นปิดน้ำก่อนเนาะ เดี๋ยวจับโทรศัพท์สองมือเดี๋ยวโทรศัพท์ร่วงน้ำไม่มีตังค์ซื้อใหม่ว่าการปลูกต้นไม้คือการ ออม ออม ออมออมมันเป็นการออมที่ดีที่สุดเนี่ยซับในดินเลยเนี่ยจ้ะ ดูปีกกินนารีนี่กลางคืนนะเนี่ยเพื่อนๆดูนะ พาส่องบอนตอนกลางคืนเนี่ย ไม่ต้องใช้ตู้จ้ะใครบอกบอนต้องมีตู้มีตู้ที่ไหนเห็นไหม แล้วยายพินฉีดยาคูไปสองครั้งอะ งามบึ้มแจ่มโปดแจ่มโปดขนาดกลางคืนยังแจ่มโปดขนาดนี้แล้วกลางวันจะขนาดไหนเพื่อนๆลองคิดดูนะเนี่ย สวยงามตามท้องเรื่องอันนี้เพชรพันล้านจ้ะ สวยจริงเห็นไหม นี่ปีกกินนารี ใครถามบอนยายพินทำไมงามก็ยายพินเลี้ยงเหมือนลูกไหมเนี่ย ยายพินดูแล้วก็พูดแล้วก็คุยกับบอนยายพินทั้งวันจ้ะเนี่ย พารดน้ำรดอะไร เฮ้ยเนี่ยที่แอ่งน้ำเนี่ยเอาน้ำใส่ซะขี้วัวใส่น้ำใส่ขี้วัวใส่แล้วตอนนี้เราก็ไม่ต้องในนี้บอน บอนในนี้คือบอนอะไรบอนในตู้ก็คือบอนที่ยายพินตัดจอมบอกแล้วจ้ะ ที่ตัดจอมาไปผ่าแล้วแล้วยายพินก็จะมาเอามาไว้ในนี้เก็บไว้ในนี้ให้เขาฟักฟื้นจ้ะพอเขาแข็งแรงหน่อยยายพินก็จะไปไว้ข้างนอกจ้ะ เนี่ย ชมพูพานคลองเมือง เพื่อนๆดูดิเนี่ย ส่องบอนตอนกลางคืนเนี่ยความสวยของเขาเห็นไหมจ๊ะเพื่อนจ๋าพ่อจ๋าแม่จ๋า เขาสวยจริงนะจ๊ะเนี่ยเพลินไหมจ๊ะพ่อจ๋าแม่จ๋า ยายพินถามจริงค่ะเพื่อนๆพ่อจ๋าแม่จ๋าเพลินไหมเนี่ย แต่ยายพินเพลินนะยายพินมีความสุขจ้ะ ถึงเลิกงานมืดค่ำแล้วยายพินก็มีความสุขที่ยายพินได้ทำเนี่ยจ้ะ เอาไปวางคู่กันถ่ายรูปคู่หน่อยจ้ะจ๊ะนะจ๊ะคนสวย ส่องบอนตอนกลางคืน สำหรับบางคนบอกโอ้ยฉันไม่มีเวลาหรอกฉันทำงานประจำฉันกลับมืดกลับค่ำ เสาร์อาทิตย์ทางกระโปก เย็นกลับมาก็มาดูแลรดน้ำถ้ายิ่งมีน้ำหล่ออย่างเงี้ยเราลดน้ำก็ได้สามสี่วันหรือลดอาทิตย์ละครั้งก็ได้จ้ะแต่นี้ยายพินแบบว่า ยายพินมีความสุขไง มีความสุขที่ได้ทำแล้วตอนตอนมืดๆอย่างเงี้ยยายพินก็จะมาส่องดูค่ะว่ามีแมลงไหมมีอะไรไหม เพราะว่าถ้ามีแมลงหวี่มีอะไรตัวเพี้ยตัวอะไรเงี้ยกลางคืนเขาจะบินจ้ะ แมลงเขาจะออกกลางคืนจ้ะ ยายพินก็จะมาหาสังเกตเอาตอนกลางคืน สวยจริงไหมจ๊ะเนี่ยพ่อจ๋าแม่จ๋าส่องบอนตอนกลางคืน นี่เพื่อนๆก็ได้โอ้ยยายพินยีนี่แกบ้าจริง บ้าจริงจ้ะ บ้าแต่ได้ตังค์ใช้นะมันก็ไม่ถึงก็มากมายอะไรแต่มันก็ยังมีความสุขที่เราได้ทำงานอยู่ในบ้านของเรา ให้ดูนี่อีเหนา อีเหนามาจากต้นเดียวกันนะจ๊ะเนี่ยตัวเนี้ย อีนี่เขียวปีเลย นี่ก็อีเหนา แล้วดูอันนี้เนี่ย อันนี้ขาวจ้วละขาวจ้วนี่ก็อีเหนาจ้ะ สวยจังไหม แค่อยากอวดเฉยๆจ้ะว่าส่องบอนตอนกลางคืนนะมันมีความสุขแค่ไหนจ้ะ ยังไงยายพินก็ขอเข้าบ้านก่อนเนาะ อาบน้ำกินข้าวแล้วก็หลับนอนละ นะจ๊ะนะจ๊ะ อยากอวดเฉยๆว่ามันมีความสุขจริงเอารดน้ำมาไม่ถึงตรงนี้ หมดแต่คุยไปพรุ่งนี้ให้รดตรงนี้ เห็นไหมนางไหมนางไหมนางไหม ฮาร์ปสวยจัง เสน่ห์บนใบไม้ของจริงเลยจ้ะเนี่ยพ่อจ๋าพ่อจ๋าแม่จ๋า ดูได้เลยจ้ะ ทุกคนลองทำดูแล้วจะรู้ว่ามีความสุขจ้ะ ถ้ามีแมลงมีอะไรเราจะเห็นเลยจากกลางคืนน่ะกลางคืนน่ะพวกตัวหนอนน่ะหนอนที่กินใบอ่ะ หนอนแก้วอ่ะจับกลางคืนจากกลางคืนเขาจะขึ้นมากินจากกลางวันเขาจะไม่กินหรอกจ้ะ นะจ๊ะ แต่อันนี้ไม่มีหนอนจ้ะยายพินสำรวจแล้ว